ผมจะมาแนะนำเอ่อ เอ็ม ซี เอ หนึ่ง นะครับทุกคน สำหรับ เอ็ม ซี เอ หนึ่ง ของผมก็ muzzle จะใส่เป็น mono นะครับ บาเรลใส่เป็นสต็อก เอ็ม สิบหก เพื่อช่วยให้เอ่อ damage ระยะกลางกับไกลนะครับ ช่วยควบคุม Recoil Control ได้ง่ายขึ้นด้วย Optic ก็จะเป็น วี แอล เค นะครับ เพราะว่ากล้องนี้มันผมใช้แล้วรู้สึกว่ามันส่องแล้วมันสบายตาครับ ดูคนง่าย Under Barrel ก็จะเป็น Commando เพื่อช่วยในการเข้า scope ให้ไวยิ่งขึ้นครับ Ammunition หรือกระสุนนะครับสำหรับส่วนตัวผมใช้ หกสิบ นะ แล้วก็ ห้าสิบ หกสิบ ผมมองว่ามันไม่ มันไม่ค่อยต่างกันนะครับ อันนี้อยู่ที่เลือกใช้เลยครับผม
ความเร็วแสง
อุ้ยหยิบโหลดผิดไอ้เหี้ย
ความเร็วแสงต้องมาครับจังหวะนี้
พี่ปืนวิ่งอ่ะ
ใครมาทิ้ง อาร์ พี จี ไว้ตรงนี้วะ
พี่ปืนวิ่งเลย
เฮ้ยเปลืองกระสุนเปลืองกระสุนเปลืองกระสุนนี่สัตว์ตบตายดิเฮียเปลืองกระสุนกู
ไว้ใหม่แน่นอน
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าบอสโอ้กูร้านไม่ทันไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โหแม่งพูดได้เต็มปากร้านไม่ทันดูมันพูด
โอ้โห กูร้านกูร้านไม่ทัน
ไอ้แทนที่จะบอกให้ช่วยไม่ทัน
กูรอเลยไอ้เหี้ยเอ้ยขโมยขโมย
โอ้ยมีบอลพี่บอส
ดาว
สวย
เออเดี๋ยวขึ้นไปซ้ำให้
เพชรขึ้นมาเลย
เฮ้ยข้างกำแพงปะน่ะเฮ้ยข้างกำแพงพี่บอสหลังเรา
ไม่
เพชรเป็นคนมาผม
นี่อยู่บน อยู่ข้างบน อยู่ข้างบน
ไหนมันล้มตรงไหนวะ
ข้างบนนั่นแหละ
โอ้ยเฮียกี่ตัววะน่ะ เฮ้ยโดดล่มพี่บอสลงไปแล้วตัวหนึ่ง
มันตายไปแล้วตายไปแล้วเออมันโดดลงไปดูแล้ว
สองตัว ตัวพี่เมย์
โอ้ก่อแตกข้างบนก่อแตกไอ้บินสองตัวดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
โอ้ย โอ้ยโอ้ยแมวพกยิงผมเนี่ย
มีข้างนอกมีข้างนอก เจอแล้วซ้าย
อุ้ย อุ้ย ไว้
บด
มาดิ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 สัตว์เกือบแตกอะผมว่า
ยังสวย
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างมาข้างล่าง
เกือบแตก เหี้ยเด็กเหี้ย โอ้โหแม่งกระโดดลงหนีอีกโคตรเชิง
หมดเฉย
โอ้ยโอ้ยโอ้โห
อุ้ยโอ้โหโอ้โหพี่เพชรมาไงอ่ะ
โอ้โห โอ้โห บนตึกกูมาเฉย
เอ้าพี่เพชรมาไงวะ
ไม่รู้มันนั่งเนียนอยู่ตั้งนานแล้วไอ้สัตว์ไม่ยิงกู
ชุบได้ชุบ
อุ้ยตองไอ้เหี้ย
โอ้ย
อ่าเรียบร้อย
ก็ไปหมดแล้ว
เรียบร้อยชิบหายแล้ว
ไอ้เก็บปืนกูไปแล้วมั้งเนี่ย ไปตบแม่งอ่ะไอ้เหี้ย
นี่ไง ดูดิยืนแอคท่าโดนไปดิ
โอ้ยเฮียมีซ้อนอีกตัว
เป็นไงล่ะมึง แอคท่าที่มึงฆ่ามันไปยังไอ้เหี้ยแอคอะ
ฆ่าแล้วแอคแล้วเอา
โอ้ยไม่อยู่ไอ้เหี้ยหน้ามันเลย
ดาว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 แล้วดาวแล้ว
สวยปืนกูไอ้เด็กเหี้ย มันคาลงไปแล้วบิน
เฮียแล้วเหลือเราสองคน
มีกรอบปะ
มีอันเดียวพี่
ใครทิ้งตังค์มาเนี่ย
เราผมเองเราของมันพี่ แล้วลูกซองด้วยเฮียนั่นอะ
เฮ้ยปืนกูหายวะ เป็นกูตกตกพื้นแน่เลยเดี๋ยวดูก่อน
ครับกล่อง
นี่ไงไอ้เหี้ยเออไอสัตว์กูก็ไม่น่าลงข้างบนเลย
อ่ะนี่ก็ยืนแอคเหมือนกันใช่ไหม
อ่าฮ่าผมเจอแล้ว
เฮ้ยเพชร
ไม่ชุบ
โอ้โหคุณก็จะชุบ
ตังค์ไม่พอ
ได้มันมีตังค์อยู่ใต้ดินเมื่อกี้
เอาตังค์ ไม่มีเดี๋ยวผมนี่ผมหาให้แป๊บเดียวเนี่ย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 เดี๋ยวหาให้เลยเนี่ยเนี่ย
ทั้งหมด
ไปแล้วโอ้ยสไนโอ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 
แป๊บเดียวเนี่ยเนี่ย
เลยอ่ะ
เนี่ย
โอ้ส
โคตรเหมือน
ได้ยัง
ไนโอ้สไนโอ้โหหลายตัวพี่แป๊บนึง
ไอ้เอิร์ธเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ตรงไหนวะบิน
ฮาเลมชุบฮาเลมลงมาแย่งคิวนะชุบบีไม่แย่งนะ
ตึกไหนวะตึกนี้พี่ อุ้ย
ชุบชุบพี่มิ้นก่อนกูอะ
อุ้ย
เออ
เฮ้ยแม่งโคตรโอ้โหเพชรได้เพชรเล่นแบบนี้ไหม
อะไรอะก็พี่มิ้นอยากเล่นเดี๋ยวเมื่อกี้พี่มิ้นพูดอะ
เป็นทุกคนสุดท้ายเลย ก็แย่แล้วก็แย่แล้วปิดพี่
แซวเล่นแซวเล่นมันเอาจริง
ได้
อุ้ยมาสปอตผม
เนี่ยผมบอเทคบอเทคชุบบอเทคชุบได้อะ
ได้
มาสปอตผมพี่มัน
ผมผม
ได้เลย
ผมอ่านเกมไปแล้วเดี๋ยวบอเทคก็กลับมาชุบไง
ได้เลย ได้เลย
มันมันไม่ต่างกัน
ได้
แซวเล่นมัน
เท่าไหร่หรอก
ผมชอบแบบนี้
เอาจริงเว้ยเบส
นะ เวลาคุณตายเนี่ยผมรีบชุบได้เพชรได
เอ้า ก็เมื่อ้กี้พี่มิ้นจะเล่นไงผมเลยชุบพี่มิ้น
ไอ้เหี้ยโคตรปั่นเลย
โอ้ยแซว แซวเล่นเลยเอาจริง
โคตรโอ้โห
โอ้โห
เอ้าคุณไม่ได้พูดไง
เป็นฆาตกรผมไม่เป็นผมจะโหวต
เอ้าเอ้า
เฮ้ย
คนแรกทุก
ใครระเบิดเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยหลังกูโอ้ มาดิสัตว์มาดิเย็ดแม่ในบ้านเนี่ย ไปไหนแล้ววะมันวิ่งซ้ายไปนี่หว่า
ไปเอาปืนก่อน
อยู่แถวบาวตี้อ่ะบาวตี้เฮ้ยเจอแล้ว บนหัวกูตัวนึงแล้วตรงนี้ตัว
ไปอยู่พี่
มันจะชาร์จกูอ่ะ
เออพี่ระวัง
สองตัวนะ
เฮ้ยมันยังอยู่เลยพินมันยังอยู่
ตรงนี้
ใต้ตีนผมน็อก
ตรงนี้ตัวหนึ่งระวัง
ใต้ตีนผมน็อก
เออ เหลือข้างบ้าน
มันขึ้นไปแล้วมันวิ่งช้าขึ้นไป
มาหาพี่แล้ว
แป๊บนึงผมซ้ำที่นี่ก่อน ผมว่ามันวิ่งมาทางผมตัวอุ้ยมาแล้วหน้าผม สองตัวสองตัวน็อกหนึ่ง
ก่อแตกตัวล่างก่อแตกโอ้โหก่อแตกแล้วข้างล่างก่อแตกแล้ว
ดาวสองลงผมดาวสอง
อีกตัวนึงโลโลอีกตัวข้างล่างห้องห้องเล็กขวามือ
ผมว่าระเบิดพี่
ตายแล้วกูเฮีย
พี่ผมขอโทษ
เฮ้ยอยู่ในตึกว่ะที่ยินเสียงคนว่ะ
เอาหนึ่งเว้ย
เนี่ยเอาลำตัวเองจริงๆดิ
ผมไปช่วย
ในตึกไอ้บินในตึก
มันยืนเฝ้าผมสองตัวพี่
ใช่ปะ ตรงไหนบอส
ตรง
ข้างล่าง
อันไหน
ผมใต้ตึกผมสองตัว
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
มันยืนรอเลยมันจะเอาผม
ไหนอะ
ข้างหลัง
เฮ้ยฝั่งผมฝั่งผมฝั่งผมเนี่ย
อ่ะ
อุ้ยสองตัวโอ้ยอยา
เดี๋ยวนึงบินกูไปช่วย
อุ้ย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  จุกแล้ว ดาวหนึ่งพี่
ยิงกูไปเกิดแล้ว
อยู่ไหนวะอีกตัวนึงอะ
บนหัวมั้งบนหัวผมมั้งหรือเปล่าวะ มีมีอีกตัวหนึ่งพี่ตามไปดูตรงไหนละเสียงอยู่แถวนั้น
กูขึ้นไปข้างบนอยู่
โอ้โหหัวไอ้เอ้ยได้ยินแล้ว
ใช่ปะ บนหัวปะเออผมก็ได้
เอ้ยอยู่บนโดดโดดโดด เพื่อนเป็นโดดมาอุ้ยวิ่งไปฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เอาเหี้ยอะไรน่ะ
มีคนอีกคนหนึ่งเนี่ย
โอ้ยสไนตึกตึกเขียวพี่ตึกเขียวโอ้ฟักยิงกูชุบพี่บีก่อน
เฮ้ยบินมันอยู่ข้างล่างตัวนึง
เฮ้ยมันโดดลงมาบนหัวพี่พี่เพชรบน
ไม่ได้นะไอ้เหี้ย
เออ
หัวพี่มี
เออรู้แล้ว ได้ยินแล้วเอ้ย
เหี้ยนี่โดนใครยิงวะ
ยังอยู่บ้านบนหัว
มันโดดตกมาตายหรือไงวะผมไม่ได้
ไม่มี
เอาเหรอ
ผม
โอ้แต่ตึกสูงอะมี
มีมาอีกแล้วมาอีกตัวแล้วตัวเดิม
ไอ้ที่นี่ตังค์เยอะจังวะ
อุ้ยอุ้ยสไนอุ้ยอุ้ยโอ้โหเหี้ยมืดเลย ทางไหนวะนี่เหรอ
ตึกผมตึกผมตึกผมใช่ใช่
นี่เหรอ โอ้โห
โอ้ยรถมา
มาดิมาดิก่อแตกก่อแตกวะก่อแตกแล้ว
เหี้ยมันอยู่บนหัวผมเนี่ยไอสัตว์เอ้ยเด็กเหี้ย
เฮ้ยมัน เฮ้ยวงมากูรอดว่ะมันลากกูอะ
เม็ดเงินมันวะ เดี๋ยวมันไปชุบพี่มิ้นอ่ะพี่มิ้นเกิดแล้ว
ยังไม่เกิดแล้ว
เราจะตายอยู่แล้วเดี๋ยววง
อุ้ยที่บนหัวผมกี่ตัววะ โอ้บนหัวผมสองตัวโอ้เหี้ยแล้ว
เฮ้ยวงใครวะน่ะ
มิ้นเนี่ย
มันมาลากกูอะ
โอ้บนหัวน็อกอีกหนึ่งบนหัวน็อกหนึ่งกูลงแล้ว
ทำไหมพี่
อุ้ยมันอยู่บนหัวผมพี่
แยก
เออล็อกอยู่ล็อกอยู่
ไหวปะวะ
ไม่เห็นไม่เห็นปะ
มันมาร์คเพชรอ่ะ
มันลงข้างหน้าบินลงข้างหน้านี่ตัวนึงนี่นี่
เอ้ยเราผมเราผมเราผมดาว
Hi, he's on the roof.
ไอ้วิ่งมาวิ่งมาโหลดวิ่งมาโหลดตัวนึงหน้ากูเลย วิ่งไปแล้ว ดาวดาวดาว
เด็กเหี้ย
ไอ้กิโลดีกว่า
รอ
เก็บเลย
บริจาคกล้องแค่
จะมีลูกซองรัวเนี่ย
เออ
โอ้ยิงไม่โดนโอ้โอ้ล่มเต็มเลยพี่ก่อแตก ล่มเต็มเลยพี่บนหัวเราอะ
ข้างหลังก็มีเนี่ยไอ้ตรงร้านค้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยชุบเพื่อนอยู่เนี่ยเพิ่งชุบไปเนี่ย
โอเคพี่เอารถเอาแป๊บ
ไม่รู้ทางไหนดี
อยู่ไหนวะ เอามันวิ่งไปไหนกันแล้วเนี่ย
เอาดิพี่โอ้ยชุบอีกแล้วน่ะ
ชุบพอดีเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยตึกบ้านโน้นยิง
โอ้ย บ้านตึกสูงเหรอพี่
ตึกข้างหน้า ไม่ใช่บ้านข้างหน้านี่เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอเค
มาส้มอ่ะ
ฉีกขวาอยู่
อุ้ยอุ้ยไอ้บินบนเนินมี
อุ้ย
เนินหน้า
โอ้ยพี่เพชรโอ้ยโดนตันผม
โอ้โห
เฮีย
ได้ยิงกูได้ไง
เอาแตกแล้ว
โอ้โหชัดเจนไอ้เหี้ย
มีวิ่งไปตัวนึง ดาวดาวบิน
ดาวแล้วดาวแล้ว
ไอ้เด็กเหี้ย
สวยพี่ ชุบได้ผมชุบพี่บอสก่อน
กูจะลงมาฆ่ามึง
โจเดี๋ยวกูชุบเองกูชุบเองกูชุบเองบินล็อกไว้
โอเคพี่ อุ้ยสไนฝั่งขวาตึกเขาเพียบเลยพี่เขาเพียบเลยพี่เพชรพี่เพชรโอ้เขาเยอะโอ
โอ้ โอ้ไอ้บินกูโดนปลายิงโอ้โอ้โอ้ยปลายิงกูบิน
้ มาดิ
มันอยู่บนบ้านนี้มันอยู่บนบ้านนี้
โอ้โห
น็อกไหม
ไม่น็อก
บนบ้านบนบ้าน
พี่เบสถอย
เอ
พี่บิ๊ก้
ย
พี่บิ๊กพี่บิ๊ก
ถอยพี่เบสถอย
ไอ้พี่บิ๊กมันเลยไปแล้วพี่มันเลยไปแล้ว
คุยโคตรเยอะ โอ้ยโคตรเยอะไอ้เหี้ยเอ้ย
มาแล้ว ข้างหน้ามีคนลงข้างหน้ามีคนลง
คนเต็มเลย
ตรงลานกว้างมีคนลง
โกดังมีคนพี่ระวังโกดังมีคนไปไหนละ เฮ้ยข้างๆโกดังข้างๆพี่โกดังข้างๆเลย
ฆ่าผม
เออมันเพิ่งลงมาตะกี้มาเอาโหลด มีอีกมีอีกมีอีก
หลังเราปะแป๊บนึงนะ
ไปหลบแป๊บนึงนี่ไง ก็แตกก็แตก
คุยแล้วครับคุยแล้ว
สวย
ดาวดาวดาว
ครับ คุยแล้วครับผมโดนไปดิตัด
บนบ้านไปไง
บนบ้านหมดยังอ่ะ
ชาร์จบ้านผมชาร์จบ้านแล้วกัน
ตัวตัวเดียวตัวเดียวตายแล้ว
โอ้ยโดนหลังมีโดนหลัง
ใช่ใช่เขาพี่โอ้ยไม่ใช่แล้ว
แล้วไหวพี่ โอ้ยพี่มินโดน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อู้ยโอ้ยนี่นี่หลังแพงนี่หลังแพงนี่
เกิดไม่ได้ด้วยเหี้ย
มันมาล่ากู
ดาวดาวดาวพี่
มีตัวหนึ่งมีข้างหลัง ก็แตก
โอ้ยจะดาวแล้วนี่จะดาวแล้วคิดจะดาว
มีมีตรงตรงพี่มีอีกตัวหนึ่ง
ผ่านมาพี่
ผ่านไว้พี่ผ่านไว้
การอยู่
ไอ้พี่เดี๋ยวพี่ดึงล็อกไว้
โอ้ครับ โอ้ข้าจะไหล
มีซ้ายอยู่ตัวหนึ่งนะ ซ้ายตรงตรงไอ้เหี้ยถัง
เราจะไหล
โดนตันมาโดนตันผมพี่
โดนตายกูบินเอาดิเออ
หลังกำแพงมีไปไหนแล้ว
มีข้างบนข้างบนข้างบน
ไว้พี่ หลังกำ
เลยเลย
อุ้ยเหี้ยใครวะอุ้ยใครปาตันอะ
ไม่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 พี่พี่ตายตายเจ็บ
หมดแล้วดิตัวหลังกำแพงก็ไอ้ตัวนี้ปะ
เฮ้ยสโตมีคนลงพี่สโตมีคนลง
ใช่ปะวะ
โตโตโต นี่ก็มีนี่ก็มี
เอ้าเหี้ยนั่นก็ลงมาเอ้าเหี้ยแล้ว
ว่าไงจ้าตัวเดิม
ดาวดาวดาว
ว่าไงว่าไง
เลยตัวเดิมเลย
ว่าไง
ดาวแล้ว
พี่เพชรพี่เพชรอยู่ไหนตังพี่เพชรนี่นี่นี่
อ๋อเหี้ยลืม
ไงจ้าที่เดิมเลยไง
สวยอุ้ยสโตสโตมีคนวิ่งพี่
เฮ้ยก็ได้พี่เห็นแล้วแล้ว
เหี้ยใครวิ่ง
ยิงไงบิน
ยิงดิก็แตกพี่สวย
ดาวแล้วดาวแล้ว
ละ
เพื่อนเราเราเพื่อนมันด้วยพี่มีคนโดดลงมาสโต
เพื่อนมันเหมือนลูกขวากูเห็นเหมือนลูกขวาไม่รู้นะแวบ
เฮ้ยมีผมได้ยิน
ไอ้ข้างบนข้างบน
ๆตรงไหนพี่มิต
ข้างบนดาวโผล่ลงมาตัวหนึ่ง
ข้างบน
ชั้นลอยตัวนึงตัวหนึ่ง
อ๋อ
ฉีกให้ผมฉีกให้
โอเคพี่
ผมฉีกอยู่พี่เบส
บนดาวบนดาว
ผม ปืนให้แป๊บนึง
เฮ้ยขวาขวาอยู่ขวาข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยเพชรเพชรโลละโลละ
ดาวดาวพี่
ผมลอยหลังให้ผมลอยหลังให้
เฮ้ย ตายแล้วพี่ตายแล้วมี
ขึ้นไปซ้ำตัวข้างบนให้หน่อย
เฮ้ยมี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 ใกล้ๆผมตัวหนึ่ง
มีมีอีกตัวพี่ก็แตกก็แตกดาวดาว
พี่มีข้างล่าง
โอ้แป๊บนึงแป๊บนึงเติมกรอบแป๊บ
เออเลยพี่แป๊บนึง
ผมไม่เห็นว่ะพี่
ตัว ตัวบนตายแล้วอุ้ยพี่ใครยิงมา
อุ้ยใครยิงอ่ะ
แตกหรือเปล่า
ตึกสูงปะวะ
ก่อนพี่
เชี่ยนี่ตังเยอะชิบหาย
อุ้ยพี่ ไป
ขวาปะวะบิน
ตำรวจพี่ตำรวจก่อนพี่เอาแวะตำรวจก่อนแล้ว
เออ ไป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 
อุ้ยเหี้ยใครยิงวะ ทางตำรวจพี่มาชุบเพื่อนมาชุบเพื่อนอุ้ยเพิ่งโดดลงมาด้วยอุ้ยอุ้ยเข้าทางกูเดี๋ยวมึง
เฮ้ย ข้างล่างเหรอ
ใช่พี่ล่างผมเนี่ย
ลงไปข้างล่างข้างหน้าฝั่ง
อยู่แข้งบนอ่ะ
ฝั่งทางวิ่งอ่ะฝั่งนั้นเลยอะ
ดีเก็บโหลดดาวนี้พี่ดาวนี้ตัวหนึ่ง
มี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 ซ้ายมี
เปิดดูให้เปิดดูให้
ข้างล่างโอ้เต็มเลย
โอ้กรุบกลับอุ้ยหอคอยพี่งานงอกแล้ว
เฮ้ยวิ่งอยู่สองตัวบิน
ก็แตกพี่ก็แตกโอ้โหไม่ดาว
แล้วแตกสองตัวโอ้โหเหี้ย
ยื้อเอาพี่เพชรข้างล่างเรามีพี่เพชร
เฮ้ยใต้ใต้ตีนเออรู้แล้ว
ไอ้เหี้ยกูตกใจสัตว์ข้างล่างเรามี
อยู่ในห้องอ่ะระวังนะเฮ้ยข้างล่างในเต็นท์ในเต็นท์ดาวดาวดาวเต็นท์ดาว
เต้น
บินข้างหลังลงบินบินหลังหลังบินไอ้บินหลัง
ใต้ใต้ใต้เครื่อง
พี่มิ้น
ไอ้พี่บิน
บินใต้เครื่องบิน
พี่บินพี่บินหลังไอ้เหี้ยไอ้บินโดดไปแล้วดีกว่า กูนึกว่าไอ้บินไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
กูเรียกอะไร
อุ้ย
ช่วยด้วยโดดโดดตัน
โอเคพี่ไปอยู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 ่ผมช่วย
ล็อกให้อยู่ล็อกให้อยู่ บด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 เหล็กสี่ตัวหนึ่งไว้ข้างในอ่ะ
เออโดดลงมาให้กูฆ่าบ้างอย่างเงี้ยชอบ
เหี้ยเหลือไหมวะเหลือบ้าพี่บอส
หมดแล้วแหละ
ยิง ยิงตัวหลังตายไปแล้วเฮ้ยพี่บินอีกตัวพี่
ยังไงบ้าง พี่มิ้นมีคนลงมาพี่มิ้น
โอ้โหดูไอ้พัก
โอ้ยเฮียลงไม่พักเลยเว้ย
ไอ้เหี้ยไม่โดดไปหาพี่บินโคตรเยอะเลยแบบ
ไอ้เฮียมันรู้ไงว่าใครอ่อนไอ้เฮีย
เฮ้ยพี่ เหี้ยเราไปไม่ได้ว่ะโดนดักพี่ชิบหายแล้ว
มีรถมีรถลงใต้ดินเลยลงใต้ดินเอารถไปเลย
มานี่นี่ใต้ดิน
โหดพี่มิ้นมาเนี่ย
ไปดิ
ข้างหน้ามีคนปะไม่มีเหรอ
เอาแล้วพี่บอสกูลงแล้วตามแล้วตามแล้ว เฮ้ยเป็นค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 น
เลย
กูจะดาวตัวนึง
เฮียดาวปะข้างในข้างในลงเก็บรถดาวปะ
ไม่ดาวพี่ มันดาวตัวเดียว
আলিফ তুই লুকায় থাক, আমি তো।
เฮียโดนขวาโดนขวายิง
หมดยัง
ตรงไหนพี่หอคอยเหรอ
เฮ้ยไอ้เจี๊ยบแม่ง ไอ้เจี๊ยบเออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ฝั่งตรงข้ามฝั่ง
ของมันลงลงลงมาซื้อของว่ะรอแม่งแม่งเลยไหม
ไหนพี่
ไอ้บ้านนี้มีคนนึงเนี่ยข้างบนเนี่ย
มันลาแล้วว่ะ
พี่บอสบ้านนี้มีคนมันโกดพี่
อ๋อลอยอยู่ลอยอยู่ลอยอยู่
ลอยลอยเหรอ
เออมันลอยอยู่
ตายแล้วตายแล้วบ้านบ้านนั้นตายแล้วพี่ฆ่าแล้ว
เฮ้ยมีนี่นี่ตรงนี้นี่นี่
เฮ้ยรถ รถมาข้างล่างรถมาข้างล่างมันชาร์จเรา อยู่ไหนวะ
ไหนวะ
เดินล่างเนี่ยพี่
ตาย เฮ้ยพี่ว่าต้องฆ่าหอว่ะ
เฮ้ยเราต้องเข้าวงก่อนเข้าวงเข้าวงก่อนเร็ว
เอ้ยไกลๆมีคนไกลๆมีคนพี่ไกลๆมีคนระวัง
มารถมารถ
บอกรถไปคันพี่ไปก่อนเลยบอกรถไปคัน
ไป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 
โอ้โห
ข้าม
ขวาสี่ตัวเพชรตรงที่ ตรงที่ mark สี่ตัว
ตรงไหน ตรงไหน
ทางขวาไงที่ mark สีม่วงเนี่ย
เอาดิเอาดิ
เอ้ยเอ้ยหมู่บ้านเรามีหรือเปล่าอ่ะ
มันเป็นไอ้พวกหออ่ะผมไม่รู้มันไหนแล้วอ่ะมัน ยู เอ วี อ่ะ
เฮ้ยใครยิงแถวบ้านเราอ่ะโอ้
เห็นไหมน่ะ
นี่ไงนี่ไง
โห
โอ้โห
บ้านหน้าผม
อุ้ยมันยัดกันอยู่พี่มันยัดกันอยู่
มันชาร์จอยู่มันชาร์จอยู่ เจ็บเจ็บเจ็บโอ้โหไม่ตายท่า
ก่อแตกพี่ก่อแตกดาวหนึ่งพี่ดาวหนึ่งกูยัดอย่างเดียวแล้วจังหวะเนี้ยกูสนละ
บีขึ้นไปขวา หมดแล้วเหรอวะ
บางยางพี่อยู่ไหนวะ
ไปไหนวะ ห้องน้ำปะ
ข้างล่างมีข้างล่างเนียนพี่ข้างล่างเนียน
เนียนนะ มีมาขึ้นมาขึ้นมาแล้ว
โอ้โหเฮียกูดาวอีกสัตว์
ดึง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 มีมีมาอีกมีมาอีกดึงก่อน
สวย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 
จังหวะอย่างนี้กูยังดาว
เลือกใครไม่ถูกเลยเนี่ย
ไปอยู่ไหนวะ
บ้านเล็กข้างๆมาวะ
เออข้างขวาน่ะมันเห็นแวบๆอยู่พี่
มี
ได้ยินเสียงอยู่อ่ะ เสียงพวกเรา
มันมันลงมาเว้ยตะเกีย
อุ้ยบ้าน บ้านเราบ้านเราที่ลงตัวแรกบ้านเราบ้านเรา
มีเยอะ มาแตกหนึ่งขวาตัวซ้ายตัว
ดาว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 
เฮ้ยหลังหลังหลังปะวะ
ขวาสองขวาสอง
ขวาสอง
วิ่งไปไหน มึงวิ่งไปเขาแตกเขาแตก วิ่งซ้ายไปตัวหนึ่งไอ้บิน
รถสไนยิงรถสไนยิง
ดาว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 
เอ๊ะผมโดนหลังวะ
อุ้ยแอร์ไตพี่แอร์ไตเข่าฝั่งตรงข้ามมันปล่อยใส่เราพี่
ตรงนี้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  ตรงที่ mark มี
นี่ตรงนี้
sniper
มาเขียวมาเขียว อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาเขียวมาเขียวอุ้ย
โอ้ยโอ้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยมาฟ้าผู้ผิดไม่ใช่มาเขียวมาฟ้าไอ้ชิบ
โอ้ยมาโอ้ยโอ้ยกูจะตายโอ้ยโอ้ย
โอ้ย โอ้ยใส่กูไม่พักเลยเฮีย
ใคร
โอ้ยให้ยิงก็โทษเนี่ยเฮ้ยไปดักมันได้ปะวะ
โอ้ย
ไปดักโกดังโกดังข้างหน้าเนี้ยได้ปะ
ไม่ได้ เออต้อง
เออดักโกดังมาม่วงอ่ะ
มาดิมาดิ
เฮ้ยเอารถมารับเลยดิ
เอาก็มาดิเร็วดิเอาก็มา
เลยไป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 เลย
ไปแล้ว
ให้บินยิงข้างนอกแล้วเข้า
โอ้ยบอสโอ้ย
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยบนเขาคอผมใหญ่เลยอุ้ย อุ้ยพี่อาพี่
เฮ้ยหลังมาหลังมา
ดูหลังก่อนดูหลังก่อนดูหลัง
อุ้ยอุ้ยแป๊บนึงพี่แป๊บนึงบนเขาคอผมใหญ่เลย
หลังมีนะ
เจอแน่ตัดไปนะพวกมึงทำไงอ่ะ พวกมึงทำไงอ่ะ
กูมีด้วยอ๋อไม่ได้ว่ะ
แม่มึงจะวิ่งไม่เหี้ยคอกูใหญ่เลยสัตว์บนเขาเนี่ยพี่
เฮ้ยข้างหน้ากูเจอแล้ว ดาวหนึ่ง
โอ้ยมันอยู่ยังอยู่มันยังอยู่ฝั่งนู้นกันอยู่อ่ะ
พอแตก
ใช่แม่มาอยู่ไหนวะหลบอีกโอ้โหมันหลบ หลบหลังกำแพงโอ้โหเด็กเหี้ย
เพื่อนมันดึงได้นี่หว่า
เออ อุ้ยอุ้ยเยอะพี่เยอะกำแพงเยอะ
ซ้ายซ้ายซ้ายวิ่งแล้ว
ดาว
เจะแม่มึงออกวิ่งเหรอ
ข้างหน้ากู
Inabangan tayo sa kabilang side.
ต่อแตก
เหี้ยโกดังมันยังอยู่ได้นี่หว่า
กระสุนกูหมดแล้ว
อสุนโวก็หมด
คน
เฮ้ยใครไออ่ะ
เนี่ยข้างหน้ามีข้างหน้ามีเนี่ยหน้ากูเลยหน้ากูแดดลงอยู่ไหนเห็นปะน่ะ
ใครไออ่ะ
ตามัน
ไอไม่พักไอไม่พักเลยเฮ้ย
ว่ามันอยู่เนี่ยหลังหินแถวเนี้ยไอ้เหี้ย
โอ้โหเยอะเต็มเลย
หลังหินเหรอ
เห็นแล้ว
ไม่ใช่อยู่ข้างใน
หน้าเลย
โอ้เรียบร้อยเรียบร้อยแต่
เหี้ยแล้วเหี้ยอุ้ยโคดังยิงชิบหายแล้วพี่บอส
ขวาว่ะ บินหลบ โอ้ข้างหน้าพี่โคตรเยอะเลยว่ะ
ช่วยมาเดี๋ยวช่วยมา
ดาวหนึ่ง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 
ข้างหลังข้างหลังมีนะข้างหลังเพชรมีนะ
มันดาวสองพี่มันดาวสอง ดาวดาวดาวพี่บอส
ลูกหมด ไหนมาก
ดาวอีกตัวพี่บอส
หมดแล้ว
กระสุนกูหมดแล้วไอ้เหี้ยเอาเก็บหมด
สามตัวอยู่ในโกดังนี้สามตัวใน
เฮ้ย ขอ
เดี๋ยว
เฮ้ย
โกดัง
คัตเตอร์คัตเตอร์คัตเตอร์ยัดเลย
ขอขอสามตัวได้ไหมขอสามตัวได้ไหม
คัตเตอร์ยัดเลย
ขอสามตัวได้ไหม
เอาดิ
สามตัวในโกดังนั้นน่ะ
เดี๋ยวล็อกให้บินไป ผมไปเล่นตรงกลางครับวัดเนี่ย
เป็นไงก็ชนะไอ้ตาแล้ว อยู่ห่างๆจากเมือง
เอาครับ
ยี่หายไปไหนวะ
ไม่เห็นเลยพี่ผมไม่เห็นผมไม่กล้าดันอ่ะมันแอบอยู่อ่ะ
เอาครับบินจะโซโล่
มันมันมัน
มันอยู่ข้างในอยู่ข้างใน
นี่ไงนี่ไง
อ่าเห็นแล้วพี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วตัวหนึ่ง
อยู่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 
ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าไม่เข้าให้ให้บินเข้าไป
สแกนเจอ นอนแล้วนอนแอบแล้วนอนแอบแล้ว
กูนอนแล้วหลังหินเนี่ย
อุ้ยมันเห็นผมแล้วพี่ยากละมันเห็นผมอ่ะ
เอ้ยไม่ยากเอาเลยได้เปรียบ
ต้องรอมันดันอ่ะรอมันวิ่งโล่งๆอ่ะพี่ได้ปะรอวิ่งโล่งๆอ่ะ
กูไม่ยิงนะกูไม่ยิงนะพี่บินแอบ
โอ้ยเหี้ย
ฆ่า
พี่
กูโดนกูโดนที่สัตว์
พวกพี่ก่อนหรือเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ย
พี่บินแอบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ว่าแล้วเห็นไหม
มันน้องหนึ่งมันน้องหนึ่งพี่
ไอ้เหี้ย
เล่นเลย
โอ้ยกูหินไหนอะไอ้เหี้ยกูไม่มีหิน
ไอ้ เฮ้ยตรงนั้นหลบ
มันจะ
จริงๆไอ้เหี้ยจริงๆพี่จะยิงแล้วหรือไม่เป็นไรเอาหน่อยเอาหน่อยน้อง
ได้บอสหลบเลยหลบเลย มาชุบแล้วมาชุบแล้วค่อยๆเล่นบิดไม่ต้องรีบหรอก
เอาเลยน้อง
อุ้ยอุ้ยพี่โอ้ย
เอาเลยน้องเอาเลยน้องเอาเลย
เข้าไม่ได้พี่แป๊บนึงมันเข้าไม่ได้อ่ะมันดักมันดักเลยอ่ะ
น้องทำไม่ได้แล้วพี่สั่งเวยชีวิตเลยนะน้อง
ไอ้บิน
เฮ้ยเหี้ยเบ็ด
แม่งกูจะยิงกันนะ
เหี้ยแล้วโอ้โห กูไม่ได้ยิง กูต้องให้มันยิงกูเหรอเนี่ย
ผมชาร์จแล้วถ้าผมตายถ้าผมตายฝากด้วย
เอากูตันช่วยอ่ะเอาไป
อุ้ยมันโตพี่มันโตฟรี่
เรียบร้อยเฮีย
โอ้
จอกูสั่นแน่นอนกูว่าแล้ว
รอเลยเดี๋ยว
ล็อก
รอเลยรอเลยรอเลยพี่มันจะวิ่งแล้ว
รอหลัง
โอ้โหลุงนี้น่ารอมันวิ่งว่ะผมไม่น่าเข้าเลย เสียดาย
เชื่อผมว่าได้บอส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ แพ้ไปหนองของหนึ่งออกลูกสอง
โอ้โหผมไม่เบียดฟรีจัดลุงนี้กูรอดีกว่าไอ้สัตว์
โอ้พี่สังเวยชีวิตเพื่อน้องเลยเนี่ย
โวยบีไอ้เหี้ย
เหี้ยผมเกือบตายอ่ะผมผมทำอะไรไม่ได้ผมอยู่ที่โล่งผมทำไม่
โอ้โห
ได้คือภาวนาอยากให้มันยิงโดนอ่ะเพราะว่า เห็นแม่งแล้วเว้ยแต่มันเห็นด้วยไอ้สัตว์ไม่ กูได้แค่แบบเอ้ยไอ้เหี้ยอย่ายิงกูโดนเลยยิงกูอยู่เดินเลยยิงกูโดน
And I leave you in the cold. Feel that wind blow when I leave you in the cold. So hot, so cold with my homie Pharaoh. She gone, drop it low when we take it to the floor. She barely got clothes, all this missing.